มาดูนะครับ จะทำแอป mt5 ให้เปิดสองหน้าจอได้นะครับ อ่า ก็คลิก คลิกให้มันเกิดวงกลมนี่นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย ตรงนี้ เหลี่ยมๆเนี่ย ตรงนี้ เออ มันก็จะมีหน้าต่าง แล้วก็ไปบวกหน้าต่างขึ้นมานะครับ เนี่ย ก็จะเป็นสองอันละเห็นไหม แล้วทีนี้เราก็ไปคลิกตรงนี้ครับ เราจะเลือกเปิด กราฟทองสองอันนะเพื่อเปรียบเทียบ time frame นะครับ อย่างตัวนี้เอา time frame สิบห้า เราจะดู time frame นี้ สิบ สิบ เอ่อ ห้า time frame นี้หนึ่งนาทีอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราจะปิดทิ้งก็แค่คลิก เราจะปิดหน้าต่างนะกดแช่นะครับ แล้วก็ปิด เห็นไหมครับ อ่า สามารถแอป mt5 ใช้เฉพาะ Android นะครับ สามารถเปิดสองจอได้นะครับ